พี่น้องกล้วยสายน้ำผึ้งเรา ต้นหลังบ้านนะคะ ค้ำต้นเรียบร้อยแล้วจ้า มะละกอ ชูดพูนอะไผสิเอาตำมาเด้อจ้า บวบเราก็งามงาม เราปล่อยให้แบบเขาแบบ เต็มวัยทุกลูกเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ไปเพาะต่อนะคะทุกคนกำลังงามๆเลยจ้า บวบเรานะคะทุกคน นี่เราพามาดูผักสวนครัวนะคะ เอ็ดค้างหมักแตงขึ้นเพิ่มเด้อจ้าพี่น้อง ดูจ้า ได้กินแน่นอนค่ะรอบนี้ รอบที่แล้วเราปลูกมันเหมือนไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ดิน แต่รอบนี้ดินอุดมสมบูรณ์มากเลยทุกคน แตงเราออกเยอะแล้วค่ะ ฝั่งนู้นด้วยนะคะทุกคน เราไม่ได้ปลูกน้อยๆนะคะ ปลูกเยอะมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เราดูดูแตงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ